สติ นะครับสติสติดับทุกข์นะครับสติดับทุกข์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เราอย่าลืมนะครับอย่าลืมใช้สติดับทุกข์ เพราะว่าทุกข์ที่มัน อยู่ในความรู้สึกอยู่ในความทรงจำ อยู่ในความคิด อยู่ในใจ ต้องใช้สตินะครับสติดับทุกข์ เพราะว่าทุกข์ที่เป็น ความทุกข์ที่ตกค้างเช่น ผลของกรรม ผลของวิบาก ผลของกิเลสเนี่ย เราต้องใช้สตินะครับสติ จดจ่อลงไปที่ความทุกข์นะครับก็จะละลายทุกข์ได้ ฉะนั้นต้องใช้สติดับทุกข์นะครับเพราะว่า คิดไปแล้วพูดไปแล้วทำไปแล้ว แต่ยังรู้สึกเป็นทุกข์หรือว่ารักโลภโกรธหลงไปแล้วแต่ยังเป็นทุกข์ หรือว่า สุขไปแล้วนะครับยินดียินร้ายไปแล้ว อยากไปแล้วนะครับ ความสิ่งเหล่านั้นเกิดดับไปแล้ว แต่ว่ามันรู้สึกเป็นทุกข์อยู่ ก็ต้องใช้สติเข้าไป เจรไนนะครับ ให้ทุกข์นั้น ผุยผงไปนะฮะ ให้สลายไป ทุกเล็กทุกใหญ่ทุกน้อยทุกมากทุกหยาบทุกละเอียดก็ต้องใช้สตินะครับ ใช้สติดับทุกข์นะครับเมื่อสติดับทุกข์แล้วมันก็ความทุกข์มันหายไป ก็เหลือแต่ความสงบ แต่ความเบาโล่งปลอดโปร่ง ใช้สติดับทุกข์นะครับเหตุการณ์ปรากฏการณ์ สถานการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องใช้สตินะครับใช้สติดับทุกข์เพราะว่าสิ่งที่เกิดก็เกิดแล้วนะครับมันเกิดแล้ว มันดับไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมัน ครอบครองยึดถือหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว ต้องใช้สตินะครับสติดับทุกข์ในปัจจุบัน เฉพาะหน้าในที่นั้นๆในกรณีนั้นๆเพราะว่าเกิดก็เกิดแล้วแก่ก็แก่แล้วเจ็บก็เจ็บแล้วตายก็ตายแล้วไม่ว่าเราว่าเขาว่าใคร ก็ต้องใช้สตินะครับสติดับทุกข์ที่ ยังค้างคาใจอยู่ นะครับที่ยังเป็น อนุสัยเป็นความเคยชินหรือว่าเป็นสิ่งที่มัน นอนเนื่องอยู่ในใจนะครับใช้สติ งัดแงะแซะ กร่อนให้มันคลายออก สติดับทุกข์นะครับสติดับทุกข์เมื่อมีสติ ทุกข์ก็ สลายไปนะครับทุกข์ก็หายไปทุกข์ก็หมดไป ฉันใช้สติดับทุกข์นะครับเพราะว่า เรื่องราวทุกๆเรื่องแหละในโลกนี้ สิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะครับมันเป็นเรื่องด่วนเรื่อง จำกัดด้วยเวลาบุคคลชุมชนสถานที่ นะครับไม่ว่าเรื่องการเรียนการสอนเรื่องการงานการเงิน เรื่องความรักเรื่องสุขภาพเรื่องการเดินทางชะตาชีวิตเรื่องส่วนตัวครอบครัวสังคม ซึ่งก็เกิดจาก การที่เราขาดสติ นะครับ ทีนี้เราต้องใช้สตินั่นแหละมา ดับทุกข์ เพราะว่าการที่เราไม่ได้ใช้สติดับทุกข์เราใช้ ปัญญาบ้างใช้ศรัทธาบ้างใช้ความเพียรใช้สมาธิบ้าง ซึ่งมันก็ดับได้ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง แต่ผลสุดท้ายก็ไม่พ้นสติ นะครับต้องใช้สติ ในการ ดับทุกข์อีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเราถูบ้าน นะ เราก็ต้องถูรอบหนึ่งรอบสองรอบสามให้สะอาดปัดกวาดเช็ดถูก็รอบหนึ่งรอบสอง เหมือนกันทุกข์มันมีชั้นหยาบชั้นกลางชั้นละเอียด แต่ว่าสตินั้น สามารถดับทุกข์ชั้นละเอียดได้ นะครับชั้นหยาบหยาบ เราก็ใช้ศีล ใช้สมาธิใช้ปัญญา ใช้ศรัทธาความเพียร แต่ทุกข์ที่มันแกะไม่ออกนะครับหรือว่าทุกข์ที่มันค้างที่มันเป็นเศษ กรรมเศษ วิบากเศษกิเลส เรียกว่าเศษแห่งความทุกข์ ก็ต้องใช้สติ ดับทุกข์สติล้างทุกข์ สติคลายทุกข์ นะครับสติรักษาทุกข์ให้ทุกข์มันหายไป ฉันใช้สติดับทุกข์นะครับเมื่อสติดับทุกข์ในขั้นละเอียด มันก็หมดทุกข์ได้ นะครับถึงเราจะ หายจากโรค ไข้ ความ เจ็บไข้ไม่สบายต่างๆแล้ว แต่ว่าผลข้างเคียงที่ตามมาจากการที่เราเป็นโรคและใช้ยารักษา ที่เรียกว่าใช้สมาธิใช้ศีลใช้สมาธิใช้ศรัทธาใช้ความเพียรใช้ปัญญา ก็มีผลข้างเคียงมาเช่นไวรัสต่างๆที่เป็นกันทุกวันนี้ มันก็มีผลข้างเคียงตามมากับร่างกายและจิตใจและสมอง แต่ว่าโลกของกิเลสโลกของกรรมโลกของภพชาติ โลกของวิบากเนี่ย ต้องใช้สติรักษาบำบัด นะครับสติ ดับทุกข์ ล้างทุกข์นะครับจึงจะ สามารถล้างได้หมดล้างได้สะอาดล้างได้เกลี้ยง นะครับ ฉะนั้นใช้สติ ดับทุกข์ไว้ นะอย่าลืม ถึงเราจะมี ปัญญาแก่กล้า อย่างไร มีศีลเป็นอธิศีลมีสมาธิเป็นอธิจิตมีปัญญาเป็นอธิปัญญาอะไรก็ตาม หรือว่ามีฌานมีญาณอะไรก็ตามมีวิชาวิมุตติวิโมกข์สุญญตานิพพานอะไรก็ตาม ก็อย่าลืมใช้สติ นะครับบำบัด รักษาผลข้างเคียง ของการที่เรา ปฏิบัติธรรม เรียนธรรมสอนธรรมสวดธรรมสร้างธรรมเผยแพร่ปฏิบัติธรรม หรือว่าเจอโลกธรรม มีลาภไม่มียาภมียศไม่มียศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา มั่งคั่งร่ำรวยหรือยากจนก็ตาม ต้องใช้สติ ในการ รักษา บำบัด ดูแล หรือว่าดับทุกข์ในชั้นละเอียด ชั้นที่เป็นเศษ เศษกรรม เศษธรรม เศษธาตุ เศษทุกข์ นะครับ ใช้สติดับทุกข์ อย่าลืม นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใช้สติดับทุกข์ที่มันมีอยู่ ที่มันเป็นวิบากและ วิบากของกรรม วิบากของกิเลส วิบากของสังขาร วิบากของกรรม ที่เรียกว่ากรรมเก่า กิเลสเก่า วิบากเก่า หรือว่าธรรมเก่า สังขารเก่า โลกธรรมเก่าๆ ก็ต้องใช้ สติ นะครับ ดับทุกข์ที่มันผุดโผล่ขึ้นมา จากอดีต มาสู่ปัจจุบัน หรืออนาคตที่จะเกิดขึ้นอีก ก็ให้ใช้สติ ดับทุกข์ นะครับ เมื่อมีสติดับทุกข์ได้ก็สามารถที่จะ บรรเทาทุกข์ คลายทุกข์ นะครับ คลายความเร่าร้อน คลายความ กระวนกระวายกระสับกระส่าย นะครับ หรือว่าคลายความวิตกกังวล ครับ ทุกๆเรื่องแหละ ให้ใช้สติ ดับทุกข์นะครับ สติรักษา สติบำบัดนะครับ สติแก้ไข นะครับ ฉะนั้นให้สติดับทุกข์ไว้ นะครับ ถ้ารู้สึกเป็นทุกข์แม้แต่เพียงเล็กน้อย นะครับ แม้แต่เพียงนิดหน่อย ที่เรียกว่าเศษกรรมเก่า เศษของความทุกข์ที่เป็นสังขาร ที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เศษของธรรม นะครับ ที่เป็น วิบากธรรม ที่เกิดจากการใช้ธรรมในการ เรียนสอนสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติ นะครับ ก็มีเศษกรรมก็เรียกกรรมตีกลับบ้าง ธรรมตีกลับบ้าง ก็อโหสิกรรมไป อโหสิธรรมไป แต่ว่าการที่เรา มีสติมันจะดับทุกข์ได้ เหมือนมือเราเปียก เราทำงานเปียก เราก็ต้องมีผ้าเช็ด ตัวเช็ดเท้าเช็ดมือเช็ดหน้า เพราะว่าเมื่อเราอาบน้ำ นะครับ การที่เราชำระกิเลส ชำระกรรม ชำระวิบาก ชำระโลกธรรม นะครับ เราก็ต้องมี เปียกบ้าง หรือว่าต้องเจ็บช้ำทุกข์ยากลำบาก เหมือนการชกมวยอย่างเงี้ย ถึงเราจะชนะ แพ้เสมอ เราก็เจ็บตัว นะครับ หรือว่าเราชนะกิเลส ชนะกรรม ชนะวิบาก ชนะโลกธรรม เราก็ยังมีเจ็บบ้าง เขาเรียกเป็นผลจากการปะทะ กระทบกระเทือน ใช้ธรรม ใช้สังขารในการปฏิบัติธรรม หรือว่าปฏิบัติกิจกรรม กิจวัตร กิจการ ทางโลกทางธรรม ถึงจะแพ้ ถึงจะชนะ ถึงจะได้ จะเสีย จะสุข จะทุกข์ จะยาก จะลำบาก จะอยู่ จะเป็น จะตาย ก็ มันก็มีเศษทุกข์ขึ้นมาอยู่ ฉันใช้สติ นะใช้สติ รักษา นะครับ ใช้สติดับทุกข์ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่ว่าโลกไม่ว่าธรรม เพราะว่าการที่เราจะออกจากทุกข์ มันก็เหมือนเราออกจากป่าแล้ว มันก็มีหนามมี เกี่ยวบ้าง ตกหลุมตกบ่อสะดุดหัวตอบ้าง การที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ มันก็มีเจ็บกายเจ็บใจเหนื่อยกายเหนื่อยใจลำบากกายลำบากใจบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็คือความทุกข์นั่นแหละ เราก็ มันจะรู้สึกเป็นทุกข์เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเข้าหูเข้าตาเข้าใจบ้าง นะครับถูกธาตุถูกขันธ์ถูกอายตนะบ้างผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดกระดูกมันเสื่อมไป เหมือนเราใช้มีด ใช้อุปกรณ์ในการทำงานมันก็เสื่อมไปสึกหรอไป ใส่รองเท้าก็สึกหรอไปใส่แว่นตาก็ มันก็ใช้ตาใช้หูจมูกลิ้นกายใจมันก็เสื่อมไป มันก็ทุกข์นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องใช้สติในการดับทุกข์ที่เกิดจากความเสื่อมของสังขารทางตาฝ้าฟางหูตึง จมูกการรับกลิ่นลิ้นการรู้รสกายการสัมผัสใจการรับธรรมารมณ์ที่เยอะ มันก็มีทุกข์ร้อยละเศษแทงของรนตกค้างบ้าง เราก็ต้องมีสติ ดับทุกข์ที่มันตกค้าง นะครับ ฉะนั้นเราอย่าไปดิ้นรนที่จะหาอย่างอื่นมาดับทุกข์เรา ไม่ว่าคน ไม่ว่าการกินการเที่ยวการได้การมีการเป็น ได้เงินได้ทองได้เพชรได้พลอยได้ข้าวได้ของ ได้รถได้บ้านได้เสื้อผ้าอาหารได้คนได้สัตว์ได้สิ่งของ ได้ธาตุได้ขันธ์ได้อนะ มันก็ยังดับทุกข์ไม่ได้ นะครับต้องใช้สติ จึงจะดับทุกข์ได้ เพราะสิ่งอื่นนั้นมันมีแต่จะ ยิ่งปกปิดการดับทุกข์ของเราก็เรียกว่าขาดสติยิ่งขึ้น ฉะนั้นการใช้สติดับทุกข์ มันจะเร็วและง่ายและ ได้แน่นอน อย่างอื่นมันเสียเวลา กว่าเราจะได้จะมีจะเป็น มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้มีเป็นง่ายๆ ฉะนั้นการที่เราใช้สติมันง่ายกว่าและเร็วกว่าและได้ผลแน่นอน ถึงเราจะมีทุกอย่างมาบำบัด มันก็ยังไม่ดับ มันก็ยังแค่ว่าผ่านไปก่อน เหมือนเราทำการบ้านทำข้อสอบข้อนี้เราทำไม่ได้เราก็ผ่านไปก่อน ซึ่งมันไม่เหมือนถ้าเราตายซะก่อนข้อสอบนั้นเรายังไม่ทำ เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดมาทำกันคราวหน้าอีก แต่ถ้าเรามีสติดับทุกข์ได้เลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้ใครช่วย ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยบำบัดหรือว่าช่วยมาแก้ไขทุกข์ในใจของเราหรือว่าเศษทุกข์ของเรา ก็ใช้สติ ไม่ว่าเราจะอยู่ทางโลกทางธรรม นะครับทำอะไรอยู่ เราก็ใช้สติดับทุกข์ได้เลย ไม่ว่าเราต้องตายขณะนี้ เวลาไหนต้องวูบไปหมดสติ ตกทุกข์ได้ยากลำบากหรือว่าจะต้องตายกระทันหันฉับพลันก็ ให้ใช้สติดับทุกข์ทันที นะครับมันก็จะนิพพานอย่าง ดับไม่เหลือเขาเรียกดับทุกข์ไม่เหลือ การที่เราใช้สติดับทุกข์เนี่ยทุกข์มันจะไม่เหลือค้างไปชาติหน้าไปภพหน้าหรือ วันข้างหน้าอีก นะครับ ฉะนั้นก็เลย ใช้สติดับทุกข์ ถ้าต้อง เกิดแก่เจ็บตายต้องผิดหวังพลัดพรากหรือว่าจะต้อง ทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันกระทันหัน ที่มันรู้สึกได้ มันสัมผัสได้มัน เกิดขึ้นแล้วนึกได้ ก็ให้ใช้สติดับทุกข์ใช้สติจี้ลงไปที่ใจ นะครับมันก็จะสลายทุกข์ไปมันก็จะเป็นความ ว่างโล่งโปร่งเบาสบายที่เรียกว่าดับเย็น ดับทุกข์ดับร้อน นะครับเมื่อดับร้อนได้ก็จะเยือกเย็น จะว่างโล่งโปร่งเบาสบายจะคลี่คลายผ่อนคลายจะสดชื่นตื่นและเบิกบาน จะปลอดโปร่งก็คือนิพพานก็คือเย็น ก็ไม่มีอะไรมาครอบงำมาร้อยรัดเสียดแทงผูกรน ก็คือความทุกข์ นั่นเองนะครับไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้อง พยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้ทุกข์มันหายไปแค่เราใช้สติ นับจี้ลงไปที่ใจที่ความทุกข์ ทุกข์นั้นก็จะหายไป นะใช้สติลงไปที่ความทุกข์เลยทุกข์ก็จะสลายมาลายหายไปในที่สิ้นสุดก็เรียกว่าหายเป็นทุกข์ แล้วทุกข์มันหายไปทุกข์มันหมดไป ทุกข์มันสลายไปทุกข์มันสิ้นไปเสื่อมไปทุกข์มันไม่เหลือ นะครับทุกข์มันสลายไปดับไม่เหลือ สติดับทุกข์ไว้ก่อน นะครับ สติดับทุกข์ไว้ไม่ว่า ต่อไปนี้นะครับไม่ว่าเกิดทุกข์ชนิดไหนแบบไหน ก็ให้ใช้สติเพราะว่าสตินั้นจะดับทุกข์ได้ทุกกรณี ขั้น เล็กๆขั้นน้อยๆขั้นมากๆนะครับจะนิดหน่อยหรือเล็กน้อยหรือมากมายก็ให้ใช้สติดับทุกข์ไว้ นะครับเพราะว่า ถ้าขาดสติมันก็ดับทุกข์ไม่หมด ฉันให้สติ อยู่เสมอสติดับทุกข์อย่าเพลินกับใช้แต่สมาธิ ใช้แต่ศีลใช้แต่ศรัทธาใช้แต่ความเพียรใช้แต่ปัญญา ผลสุดท้ายต้องเก็บงาน กับโดยใช้สติดับทุกข์ ครับไม่ว่าเราจะ ได้ จะเสียจะมีจะหมดจะเจริญจะเสื่อมจะชนะจะแพ้ จะไปจะมาจะเกิดจะดับจะเจริญจะเสื่อม จะอย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องเคยใช้สติดับทุกข์ไว้ก่อน ในทุกกรณีเลย นะครับทุกกิจกรรมกิจการทุกกิจธุระคิดพูดทำอะไร เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด จะดูฟังดมกลิ่นสัมผัส ในเบื้องต้นท่ามกลางสุดรับจำคิดรู้ในเบื้องต้นท่ามกลางสุดก็ต้อง ใช้สติล้างทุกข์ชำระทุกข์ นะครับแล้วก็ล้างทุกข์และก็ดับทุกข์ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับอย่าลืมสติ สติดับทุกข์ สติดับทุกข์สติดับทุกข์ สติดับทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ สติดับทุกข์ ทุกเหตุการณ์ปรากฏการณ์ทุกสถานการณ์นะครับ สติดับทุกข์สติดับทุกข์ดีๆอย่าลืมเรียกหาสตินะครับ สติดับทุกข์